สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ กลับมาพบกับนุ้ยเช่นเคยนะคะ ในช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิป มีปัญหาเกี่ยวกับตานิดหน่อยค่ะ และวันนี้ในความรู้สึกนุ้ยรู้สึกดีขึ้นแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่รู้ว่าดีขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อสำหรับทุกคนนุ้ยทนได้ค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเราประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมกับประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องอากาศแปรปรวนค่ะ ทางภาคเหนือตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 21 กุมภาพันธ์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังรายละเอียดกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจจากทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 18 กันค่ะ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศเมียนมา และภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยค่ะ ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น จากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อนค่ะ และในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ก็ยังคงพัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนที่ภาคอีสานนะคะ ก็บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง จังหวัดอุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ มีหมอกในตอนเช้า และมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ และก็ระวังอันตรายนะคะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ และสำหรับภาคใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงนะคะ แต่ก็ยังมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ส่วนชาวเรือนะคะ บริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย และตอนนี้เราก็มาฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 นะคะ ลงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 21 กุมภาพันธ์ค่ะ ในช่วงวันที่ 18 ถึง 21 กุมภาพันธ์ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับวันที่ 19 ถึง 21 กุมภาพันธ์นะคะ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งค่ะ ก็จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้ค่ะ และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีลักษณะอากาศแปรปรวน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงค่ะ และลูกเห็บตกบางแห่งเกิดขึ้นในระยะแรกค่ะ หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงค่ะ และบริเวณนะคะที่ต้องเฝ้าระวังอากาศแปรปรวน พายุฝนฟ้าคะนอง อยู่บริเวณจังหวัดเชียงราย สุโขทัย แพร่ น่าน ลำปาง อุตรดิตถ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา เพชรบูรณ์ และพิษณุโลกค่ะ และในช่วงวันที่ 21-25 กุมภาพันธ์ ประเทศไทยนะคะ อุณหภูมิก็จะลดลงค่ะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2-4 องศาเซลเซียส ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย